อุปกรณ์หลายๆ นี่ สิได้ซื้อรถอีกเด้นี่ รถมาใส่
แม่ว่ามัน
ล้านกว่า
หลายคักโพด
พ่อใหญ่เปียว่า โอ้ย อย่าไปแล่นนำคนหลายเถาะ มีงานอยู่ดอก มีงานอยู่ดอก มันบ่ต้องหาแต่เฮ็ดให้มันหนักเจ้าของดอก เฮ็ดพอดีนี่ล่ะ เฮ็ดไป อันนี้คือมันก็ดีที่สุดแล้ว มันก็มีงานแล้ว คันลงทุนไปกว่านี้ก็เปลืองหลายกว่านี้
แม่น
อันนี้มันก็เหมาะสมแล้วเนาะว่า
แม่นความลาวอยู่ แม่ก็ว่าอยู่ มันก็หลายคักโพด จั่งย่างเบิ่งว่า
แต่มันบ่พอ
รถเท่านี้เป็นตาบ่พอใส่
รถบ่พอใส่
เฮาปีแรกแม่นบ่ เฮาได้แล่น อันขนของขึ้นรถของจุ่มกึ่มอยู่ล่าง รถเต็มไปทุกคันดอก ได้เอารถมาอีกคันหนึ่ง จั่งค่อยไปเบิด ปีนี้แฮ่งหลายกว่าปีนั้นอีก โอ้ย พี่น้องเอ้ย
สิได้ซื้อรถให้เขาลงไปเอารถมื้ออื่น คันบ่เฮ็ดก็ย้านมัน ย้านบ่ถืกใจประชาชน ย้านบ่ถืกใจเจ้าภาพ เพิ่มรถสองคันพุ้นเด้ปีนี้นะ
ขนทั้งไอ้อุปกรณ์ ขนทั้งลัง
หนุ่มนิรันดร์มา เพิ่นมาฝึก ไอ้เพิ่นมา บ่แม่นมาเรียบเรียงคำเว้า
เรียบเรียงคำเว้า
ให้มันชัวร์ มันจั่งสิได้อันนี้นะ แล้วมันก็สิมีอันโชว์ปิดเนี่ย เฮาจั่งเว้าขอบคุณนี่ล่ะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ คือจั่งเฮาขอบคุณแล้วมันดีแล้ว อันที่นิรันดร์เว้า
อันเว้ากับไทบ้านไทเมืองนี่ล่ะ ขอโทษขอหยังเพิ่นนี่ล่ะ เฮาเปิดใช้เสียงดังๆ
อันหมายถึงอัน เฮาก็ขออภัยแบบว่าหากมี
ขอโทษขออภัย
สิ่งใดประการใดผิดพลาด
ขอบคุณหลายๆ ไทบ้านโนนสแบงเนี่ยก็เว้าไปล่ะ สิ่งที่มันดีนั่นล่ะ
หาช่วงนั้นก็ได้ ช่วงที่สิออกไปปูตลก เจ้าได้ออกอยู่แม่นบ่
ปูตลกนี่พี่แจ็คกี้ว่าเดี๋ยวเราสิออกไปเลย เราสิเป็นผู้ไปปู
อ๋อ เลย สิเล่นเลยนะ
ให้เพิ่นไปปูเรื่องมันสิง่ายกว่าผมปู
เออ แต่
แม่น
เออ แต่ว่าโตได้ไปปิดบ่ เพราะว่าต้องไปปิดตัว
ต้องไปปิด
เออ ต้องไปปิด เออ ต้องไปปิด เฮาก็เว้าอีหยังเล็กๆ น้อยๆ แต่ช่วงนั้นให้เป็นเว้าว่า เอาพี่น้อง อยู่นำกันกับลูกกับหลานสอดแจ้งเด้อ แล้วก็มื้อนี้การแสดงหากหม่องใดผิดพลาด หม่องใดบ่ถูก ขาดตกบกพร่อง ขอกราบประทานอภัยหลายๆ ให้คิดว่าเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้อง ให้เว้า เฮาบ่ต้องไปขอบคุณดูเด้อ เฮาบ่ต้องไป ช่วงนี้นะ ช่วงกลางบ่ต้องขอบคุณแล้ว เพราะว่าเฮาขอบคุณแต่ทีแรกแล้วแม่นบ่
ช่วงแรกแล้วก็พุ้นละอีกรอบนึงก็
เออ สุดท้าย
ก่อนที่สิเข้า
ลำเรื่อง
ลำเรื่องมีลำเรื่องก็อีก
เออ
ก่อนสิปล่อยไอ้อุ้ยอีกรอบนึงก็ได้ หรือไอ้อุ้ยก็บ่
เออ อันนั้นบ่ต้องขอบคุณก็ได้ดอก มันสิหลายเทื่อ แล้วก็ช่วงก่อนอ้ายออกนี่ก็บ่ต้องขอบคุณ เพราะว่าอ้ายออกมาอ้ายก็สิขอบคุณคือเก่า มันสิซ้ำ แล้วให้เจ้าอะเป็นแบบออกโต ช่วงนี้ก่อนอ้ายออกก็ออกโต แล้วก็ปล่อยโตอ้ายเลย โอเค
ครับ
จบ เคลียร์
ปีนี้ถ้าพี่น้องถ้าเบิ่งน้องเพชรน้องพลอยเทิงฮ้านเด้อ
ดี
จ้า
ถ้าเบิ่งน้องเพชรน้องพลอยเด้อ สิเป็นน้องเพชรน้องพลอยหรือสิเป็นน้องหยังฮู้
<laughs>
ลำเสียงดี
ไปมื้อนี้ก็ถามหา ถามย่าก็มีแต่ถามหาแต่หลานเพชรหลานพลอยเดะ ไปโรงบาลก็ได้ คือบ่เอาหลานมานำแหน่ เพราะว่า โอ้ เขาอยู่กรุงเทพฯ ว่าซั่นดอก อยู่นำยายอยู่กรุงเทพฯ ว่าซั่นดอกว่า บักหลายกว่ามื้อนั้นพร้อม แต่เฮาโผล่หน้าเข้าไปแตกวึมมาบัดนึง ข้อยว่าสิจมเข้าไปนั่งเก้าอี้ทางหน้า ข้อยว่าข้อยบ่ไป ข้อยนั่งอยู่ข้างๆ ก็ได้ <laughs> นั่งอยู่ข้าง ก็หาน้ำหาหยังไปกิน ดีอยู่ เพิ่นก็บริการดี โรงบาลก็ได้
อ๋อ บ่แม่นใส่ชุดแมทกันเนาะ อ๋อ ไปงานโรงบาลนำกัน
เอ้า ข้อยก็บ่คิดว่าข้อยสิไปเด้ ข้อยคิดว่าสิไปเบิ่งคนป่วยอยู่โรงบาลพุ้น เขาบ่ให้เยี่ยม ข้อยก็เลยแซ่ไปตั่ว
บ่ให้ไป แต่ว่าไปนั่งถ่าลูกอยู่หม่องเขาที่ไหนได้
เขาอยู่อีก มื้อนี้ก็สิให้ลูกน้องเบิกไปซื้อเครื่องสำอางผู้ละพันละหยัง เบิกล่วงหน้า ซั้นเขาก็สิบ่มีแนวมาแต่งมาประดับประดา มาใส่สิ่งใส่ของ
เบิกอยู่แล้วติ
ทุกอย่างมีแต่เงิน มีแต่ บ่แม่นเงินพันเด้ อ่านหาแต่ละอย่างมีแต่ใส่หลักแสน ขึ้นหลังเสือแล้วลงบ่ได้ ขึ้นหลังเสือ หลังช้าง แล้วลงไม่ได้
แม่จักก่อนนะ
เออ บ่ได้ตั่ว
เจ้าก็ลำแน่ เจ้าก็ลำอยู่
<laughs> ลำก็ลีลำ โลด ชีวิตแล้วลอยมาใส่ข้อย ข้อยลีลำอยู่ผู้เดียว <laughs> ข้อยตึกๆ ตวงๆ ก็ตั้งว่าหลายมื้อหลายเว็น ลำบ่ได้ แต่เสียงข้อยมันสั่น แล้วก็หอบพร้อมกันลำเซาก็
ไม่ได้พึ่งไอดอล แต่ก็สู้ด้วยตัวคนเดียว ถึงคราวหัวต่อหัวเลี้ยว
ยืนสองคน
สงครามยังไม่สงบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร ที่คือเพิ่นว่า